ครับ อาหารคนป่า อืม ปลอดสารพิษ เพราะไม่มีตังค์ซื้อยาฆ่าหญ้า อืม โอ้ย เก็บไว้เลยครับ ปลอดภัย อย่างมากก็มีแต่เยี่ยว ไม่เคยฉีดยา อืม <laughs> อ่า นี่ มาเด้อ มาเด้อ ไม้ดอกก็มี ไม้แดกก็มี อืม แซ่บ อืม ต้นบักแงว ท่วมหัวแล้ว สามเมตรแล้ว บ่ได้กินบ่ปีหน้านี่ ต้นบักแงวนี่ก็ได้ อันนี้ก็บักค้อ พากันปลูกทุเรียน เจ้าของมาปลูกบักค้อ <laughs> นี่ก็บักแงว <laughs> อันนี้บักม่วง มะม่วงหนัก หนักจนกิ่งตก กำลังแตกยอด แตกยอดแล้วออกหน่วยต่อ กินเบิดปีเบิ่งต้นนี่ บักทัน มึงพากินก็ตัดถิ่ม นี่ก็บักแงว มาเด้อ ไปอยาก อืม บักดินไม้ มีทุกอย่างครับ แนวปลูก ยกเว้นเงิน ปลูกบ่ได้ หาเงินมาปลูกกกไม้ บักขามป้อม อืม ป่าม่วงนะพุ่น งามเมืองย่า มีฮอดกล้วยพฤหัส ผู้ใดเคยเห็นกล้วยพฤหัส อืม นี่แหละกล้วยพฤหัส มาไว้ปลูกเด้อ ขุดเอาหน่อมัน กล้วยพฤหัส ขอบคุณครับ อืม แซ่บตัวละ